สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนตื่นเช้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่ปิ๊กทำเลยก็คือ ดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนะคะ 500 ml ค่ะ ดื่มน้ำเสร็จก็จะอาบน้ำแต่งตัวเคลียร์งานนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ 10 โมงเช้าปิ๊กก็จะลงไปกินน้ำผักปั่นเหมือนเดิมเลยจ้ามื้อแรกของวันนะคะ อันนี้ผักปั่นวันนี้นะคะ ก็มีมะเขือเทศแก้วมังกรแดงนะคะแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงค่ะ แล้วก็มีงาดำงาขาวนะคะ ที่ปิ๊กคั่วเองบอกเลยว่าหอมมากๆนะคะ แล้วก็มีนี่เลยองุ่นดำไร้เมล็ดนะคะ แล้วก็มีผักสลัดค่ะ และอันนี้ปิ๊กก็ใส่คอลลาเจนลงด้วยนะคะ ช่วยเรื่องผิวค่ะ ผักแต่ละวันเนี่ยปิ๊กจะสลับกันไปนะคะ เพื่อให้ไม่จำเจและเราก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนด้วยจ้า
วันนี้ปิ๊กก็ตั้งใจว่าจะขอไปซื้อของที่แมคโครแล้วก็เลมอนฟาร์มแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ทำการ list รายชื่อสิ่งที่ต้องซื้อมาแล้วนะคะ เราก็จะไปซื้อของเข้าครัวประมาณอาทิตย์ละ1ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเมนูคลีนนะคะ แบบไม่จ๋าของปิ๊กเนี่ยปิ๊กจะไปช็อปอะไรกันบ้างเนอะแต่ว่าเราขอกินผักปั่นก่อนจ้า มื้อเช้าของเราประมาณ 10 โมงเช้าก็กินผักปั่นเนอะ แล้วก็ระหว่างวันนี่เลย ดื่มน้ำ2 ลิตรทุกคน อยากจะบอกว่าดื่มน้ำทุกวันวันละ2 ลิตรผิวดีขึ้นมากๆ ระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นนะคะ ตอนตื่นนอนมาเราจะดื่มน้ำ มันจะมีน้ำอยู่บนห้องนะคะ 500 ml อุณหภูมิห้อง ตื่นมาปุ๊บก่อนล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ดื่มน้ำไปก่อนเลย แล้วก็ระหว่างวันตอนเรานั่งทำงานแล้วก็นี่เลย พกเจ้าขวดนี้นะคะ ลูกรัก ติดตัวไว้ตลอดเลยข้างกาย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำการซื้อของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะมาให้ทุกคนดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้างเนอะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำเมนูอาหารง่ายๆนะ ให้ทุกคนดูด้วยนะ หลังจากเรากินมื้อแรก 10 โมงก็คือผักปั่น เดี๋ยวเราก็เหลืออีก2มื้อนะคะ ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วก็4 โมงเย็นจ้า ไปเลย ฮัลโหลทุกคน เรากลับมาแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งมาเพลินเลย เราก็ได้ของมาเยอะมากเลย วันนี้นะคะเราแอบซื้อกาแฟอีกแล้วตอนนี้ทุกคนเราติด black coffee ของ Amazon มาก ซึ่งก่อนหน้านี้เราติดอเมริกาโน่เย็นของ Starbucks ใช่ไหมกินแบบ pure ๆไม่ใส่น้ำตาลเลย แต่พอเรามาได้ลองกิน black coffee ของ Amazon ซึ่งมันสุดยอดมาก มันเข้มข้นมาก เราตื่นเลย เราจะสั่ง black coffee เย็นแบบไม่ใส่น้ำผึ้งไม่ใส่น้ำตาลเลยนะทุกคน อร่อยมาก ลองไปกินกันดูนะ นี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องปรุงแต่ละอย่างที่เรานะคะ ได้ซื้อมาในวันนี้นะคะ ก็มีเยอะมาก แล้วก็มีของเก่าบางส่วน แล้วก็จะให้ดูว่า เวลาเราทำอาหารคลีนเนี่ยเราใช้อะไรบ้างนะคะ เราจะกินคลีนแบบไม่เคร่งจนเกินไปแล้วก็มีอารมณ์แบบกินขนมบ้างเล็กๆน้อยๆแบบใช้ชีวิตให้มันมีความสุข เริ่มจากนี่เลย มีผักสลัดนะคะ ผักคอสมานะคะ แล้วก็มีนี่มะเขือเทศราชินีค่ะ ชอบกินมาก แล้วก็นี่เลย แก้วมังกรนะคะทุกคน แล้วก็ฝรั่งกิมจู แล้วก็เราก็ได้อันนี้มาสตรอเบอรี่แช่แข็ง อันนี้เราชอบกินมาก เราจะเอาไปปั่นกับสมูทตี้กินตอนเช้านะคะ แล้วก็บางวันเนี่ยเราก็จะเอามาคลุกเกลือกินเล็กๆน้อยๆมันอร่อยมาก และสิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ บางวันที่เราเบื่อข้าวเนี่ย เราก็ใช้วุ้นเส้นนะคะ ถั่วเขียว 100% แทนแป้งที่เรากินเลย แล้วก็มีอันนี้ที่เราชอบมากๆอีกเหมือนกันก็คือ เส้นบะหมี่ผักค่ะทุกคน อร่อยมาก เอามาทำซุกี้นะคะ ใช้เส้นบะหมี่ผักโอ้โหสุดยอดมากจริงๆ ไข่ขาวนะคะ พร้อมทานมาเลยนะคะ 1 แท่งเนี่ยมีโปรตีนถึง 10 กรัมเยอะมากๆ และก็สิ่งที่เราใช้แทนเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีไข่ขาวอย่างที่บอกไป แล้วก็มีเทมเป้นะคะ เป็นถั่วเหลืองหมักใช้แทนเนื้อสัตว์ได้มีโปรตีนสูงมาก และก็มีเต้าหู้ขาวออร์แกนิก อันนี้คือไม่มีโซเดียมเลย แล้วก็เป็นเต้าหู้แท้ 100% ไม่ผสมแป้งด้วย และก็นี่เลยปลาทูต้มหวานเราได้มาจากเลมอนฟาร์มนะคะทุกคน เราชอบกินปลาทูมากเพราะว่าเราเป็นสาวแม่กลอง เราก็ต้องกินปลาทูแม่กลองนะคะ และก็นี่ มีมะนาวไม่มีอะไรมากเลยมีมะนาว มีเห็ดฟาง มีมะเขือเทศนะคะ มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็มีกระเจี๊ยบ กับถั่วลันเตา ซึ่งเราชอบกินกระเจี๊ยบมากๆ อันนี้นะคะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบอบไม่ใส่เกลือเพียวๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาดึกๆเวลาเราหิวเนี่ย เราก็จะแอบกินข้าวกล้องแบบนี้เป็นโจ๊กข้าวกล้องนะคะ ซึ่ง1ซองนะให้พลังงานแค่ 120 แคลอรี่เองน้อยมากๆ เครื่องปรุงที่เราใช้นะคะอันนี้ก่อน อันนี้เป็นโปรตีนนะคะ หลายคนถามมาว่าเวลาเรากินผักปั่นเราใส่โปรตีนไหมก็มีเป็นบางวัน ก็จะเป็นโปรตีนจากพืชนะคะ ทุกคนใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ ส่วนความหวานนะคะ ที่เราปรุงใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็หญ้าหวาน 2 อันนี้เลยนะคะ แล้วแต่เมนูที่เราทำทาน เครื่องปรุงรสก็มีเกลือชมพู คือเราซื้อมาเยอะมากแล้วเราก็เลยแบ่งใส่กระปุกไว้เลย แล้วก็มีอันนี้เลยนะคะ น้ำปลากับซอสหอยนางรมเราใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ของยี่ห้อ Good Life นะคะผงปรุงรสที่เราชอบเอาไปหมักไก่หรือว่าเอาไปโรยในข้าวผัดอะไรเงี้ยก็มีผงปาปริก้านะคะ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ อันนี้คือชอบมาก แล้วก็มีผงกระเทียมด้วย ส่วนอันนี้นะคะก็ใช้จะหมดแล้ว อันนี้เป็นของเก่านะคะ เป็นผงปรุงรสอาหารคลีนนะคะ สูตรสามสหายกระเทียมพริกไทยและก็รากผักชี เอาไว้หมักหมูหมักไก่หรือว่าเอาไปโรยในผัดข้าวผัด หรือว่าในผัดผักก็ได้อร่อยเหมือนกัน และก็งาขาวและงาดำซึ่งเราชอบมากเราซื้อมาแล้วเราก็เอามาคั่วเองโรยบนหน้าอาหารโรยบนสมูทตี้แล้วเราก็ใช้ในเมนูผักปั่นเราใช้ปั่นทุกวันเลยทุกคน และส่วนอันนี้ก็มี ลูกเกดดำแล้วก็มีคีนัวที่ใช้แทนข้าวกล้องสลับกันไปแล้วก็มีข้าวโอ๊ตนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ยี่ห้อนี้และก็ อุ้ยอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกแต่ว่าจะเป็นสูตรที่ห้ามโดนความร้อนนะคะทุกคนเอาไว้โรยเวลากินสลัดผักอะไรเงี้ยใช้อันนี้ก็ได้ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ apple cider ซึ่งเราชอบมากทุกคนนอกจากจะกินดีแล้วนะเอาไปผสมน้ำเปล่านะคะ1แก้วนะคะแล้วก็น้ำ apple cider 1ช้อนผสมน้ำผึ้งแล้วก็ใส่เกลือชมพูลงไปนิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปมันเป็นเครื่องดื่มระหว่างวันที่อร่อยมากๆและอีกหนึ่งเคล็ดลับที่เราใช้น้ำ apple cider ก็คือเราจะใช้น้ำ apple cider นะคะ1ส่วนต่อน้ำ1ส่วนสมมุติว่าเราใช้ apple cider 1แก้วเล็กแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป1แก้วเล็กแต่ว่าใครที่ไม่เคยใช้ในช่วงแรกอาจจะเป็น apple cider 1ส่วนต่อน้ำ2ส่วนนะคะแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นใช้แทนโทนเนอร์ได้ทุกคืนก่อนนอนอันนี้คือดีมากๆสุดยอดเลยโพน้ำจิ้มสุกี้ตาใส่ใจแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วของใส่ใจเราชอบมากๆยี่ห้อนี้นะคะอร่อยที่สุดในโลกเลยสุดท้ายก็มีนี่ซอสมะเขือเทศเวลากินไข่เจียวนะคะ ใช้ซอสมะเขือเทศอันนี้ของดอยคำก็วัตถุดิบทุกอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะเราซื้อเองทุกอย่างเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบนะคะประมาณนึงที่ปิ๊กใช้ในการประกอบทำอาหารคลีนนะคะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยเรากินคลีนแบบเคร่งมากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าบางวันเราก็หลุดคลีนนะเพื่อนชวนมากินอะไรเราก็ไม่ค่อยได้ไปเลยเพราะว่าเรามัวแต่เคร่งกับการกินคลีนแต่ทุกวันนี้เรารู้สึกเลยว่าเรามีความสุขทุกๆครั้งที่เราได้ตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้เราจะกินอะไรดีนะคือเรากินคลีนแบบไม่เครียดจนเกินไปขนมเราก็ยังกินบ้างอาหารฟาสต์ฟู้ดเราก็ยังมีกินบ้างแต่ทุกครั้งที่เรากินน่ะเราแค่มีสติอยู่ตลอดเวลาโอเคกินเค้กกับเพื่อนอาจจะกินแค่ 1-2 คำพอให้เรารู้สึกว่าเอ้ยรสชาติมันเป็นยังไงมันอร่อยไหมไม่ใช่ว่าเรากินหมดก้อนคือนอกจากจะทำให้เราอ้วนขึ้นมีไขมันเยอะขึ้นแล้วสุขภาพร่างกายของเราก็จะแย่ลงด้วยนะทุกๆวันที่อายุเรามากขึ้นเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า เรารักสุขภาพเรามากขึ้นเราจะมีสติทุกครั้งกับการกินขนมทุกอย่างเราก็กินหมดเลยแต่เราก็ไม่ได้กินเยอะจนเกินไปนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารกับการกินคลีนแบบไม่เครียดจนเกินไปแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะกินคลีนแบบเคร่งเครียดบ้างแต่ว่าเขาก็คงจะมีความสุขใน step ของเขาแต่ step ของเราเราใช้ชีวิตแบบ balance กินคลีนแบบไม่เครียดจนเกินไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่2ของวันกันเลยค่ะไป เสร็จแล้วค่ะทุกคนเมนูนะคะ ของเรามื้อที่2เส้นบะหมี่ผักนะคะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบลวกและก็กินกับปลาทูต้มหวานจ้า เราโรยงาขาวคั่วไปด้วยนะทุกคนน่าทานมาก
ทุกคนความสุขเล็กๆของเราคือการกินและอยากจะบอกว่ามื้อนี้เป็นอะไรที่มันอร่อยมากๆทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะบะหมี่ผักเนี่ยปิ๊กซื้อที่เลมอนฟาร์มนะคะแล้วก็ปลาทูต้มหวานก็ซื้อที่เลมอนฟาร์มเหมือนกันแล้วเราเอามากินด้วยกันซึ่งมันเป็นอะไรที่มันแบบโอ้โหสุดยอดมากๆเลยแล้วก็กินกับกระเจี๊ยบลวกจ้าใครที่ขับถ่ายยากนะคะหรือว่าท้องผูกบ่อยๆเนี่ยลองซื้อกระเจี๊ยบมาลวกกินเยอะๆนะบอกเลยว่าข้างในกระเจี๊ยบมันมีเหมือนเส้นใยอาหารเยอะมากมันทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีสุดยอดเลยนี่เลยหมดเกลี้ยงจานเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะปิ๊กก็ไปทำงานต่อช่วงนี้ปิ๊กดีลงานกับจีนอยู่ซึ่งยากมากๆแต่พอเราได้กินของอร่อยเข้าไปแล้วบอกเลยว่าโอ้โหมีพลังแบบเหลือล้นมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินนะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็5โมงเย็นแล้วนะคะ ถึงเวลากินมื้อเย็นของเราแล้วคนทุกๆครั้งที่เป็นมื้ออาหารของเรา เราจะโคตรมีความสุขเลยนะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะกินอะไรดี เราจะทำอะไรกินดีนะ มันเหมือนมันเป็นความสุขเล็กๆระหว่างทางจริงๆอะตั้งแต่เราค้นพบตัวเองว่าการกินคลีนแบบว่าไม่ต้องเคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ กินขนมได้เล็กๆน้อยๆอะคือเราโคตรมีความสุขเลยอะทุกคนตอนเนี้ย ไปเราไปทำมื้อที่3ของวันกันเลยจ้า
มื้อที่3ของวันนะคะเราจะกินตอน5โมงเย็นวันนี้เราจะทำอกไก่หมักแล้วก็ไปทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะส่วนผสมก็ตามรูปนี้เลยค่ะก็มีน้ำปลานะคะซอสหอยนางรมผงพริกไทยผงกระเทียมนะคะผงปาปริก้านะคะแล้วก็ออริกาโนแล้วก็มีงาขาวคั่วค่ะปิ๊กจะใส่แบบนี้นะคะด้านหน้าของอกไก่ก่อนแล้วเราก็จะเกลี่ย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 นะคะให้ทั่วเลยแล้วเราก็กลับด้านนะคะแล้วเราก็ใส่เหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเลยค่ะแล้วเราก็ซีลนะคะทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาออกมาทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนปิ๊กใช้อุณหภูมิ180 องศานะคะเวลา 30 นาทีแต่ตอนแรกอ่ะปิ๊กลอง 20 นาทีก่อนเอาออกมาแล้วเนี่ยไก่มันจะยังไม่ค่อยสุกมากแต่ว่าถ้าใครที่ชอบอารมณ์แบบตามคลิปที่ปิ๊กเนี่ยถ่ายให้ดูนะคะทุกคนมันจะแบบว่า นุ่มๆหน่อยๆมันจะไม่ค่อยสุกจนเกินไปนะคะถ้าใครชอบแนวนี้ก็ 20 นาทีพอแต่ว่าถ้าใครอยากให้มันแห้งอีกนิดเนี่ยปิ๊กชอบแบบแห้งๆอ่ะปิ๊กก็เลยใช้เวลา 30 นาทีค่ะบอกเลยอร่อยมากจ้า
อันนี้เลยจ้าอกไก่นะคะ ทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ แล้วก็นี่กินกับแก้วมังกรจ้ะ
หนึ่งวันปิ๊กก็กินประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเรากินคลีนแบบ balance ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ หาความสุขเล็กๆให้เจอความสุขของปิ๊กคือการกินค่ะ ก็แค่นี้ก็มีความสุขก็เนอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าในแต่ละวันปิ๊กกินอะไรบ้างนะคะปิ๊กใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการกินก็คืออีกหนึ่งความสุขของปิ๊กเลยค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ